สุขภาพที่ดีเริ่มจากความเข้าใจที่ถูกต้อง เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายต้องอาศัยความพอดี ไม่ใช่ความแรงครับ
เมื่ออายุมากขึ้น การไหลเวียนเลือดจะช้าลง เส้นเลือดฝอยทำงานลดลง การนำออกซิเจนและสารอาหารไปยังเซลล์จึงไม่เหมือนเดิม ความร้อนที่เหมาะสมช่วยขยายหลอดเลือด เพิ่มการไหลเวียน และสนับสนุนการฟื้นฟูของเนื้อเยื่อ ซึ่งเป็นประโยชน์มากสำหรับผู้สูงอายุ แต่ผู้สูงอายุไวต่อความร้อนมากกว่าวัยอื่น การใช้ต้องคำนึงถึงเวลา ความเข้ม และการตอบสนองของร่างกายเสมอ DT2 ถูกออกแบบให้ใช้ความร้อนแบบควบคุม ร่วมกับการกระตุ้นการไหลเวียนจากฐานเท้า จึงเหมาะกับการฟื้นฟูแบบน้อยแต่สม่ำเสมอสำหรับผู้สูงอายุ
การฟื้นฟูในวัยผู้สูงอายุ ไม่ใช่เป็นการเร่งร่างกาย แต่คือการดูแลอย่างเข้าใจ ให้ร่างกายของเขาได้ทำงานครับ